สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยากจะนำเรื่องราวของการปลดล็อกความมหัศจรรย์ในตัวของคุณมาแชร์ให้ฟังค่ะ จากช่อง Wise Code นะคะ เป็นช่องภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นการนำเนื้อหาที่ได้มาสรุปแปลเป็นใจความสำคัญนะคะ จะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีความแตกต่างระหว่างโลกทางกายภาพและโลกภายในค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นถ้ามีการเชื่อมโยงภายในร่างกายของเราทำให้เราเชื่อมต่อกับสองอาณาจักรอยู่ตลอดเวลา คุณเคยคิดถึงอวัยวะที่ลึกลับที่สุดในร่างกายของเราหรือไม่คะ นั่นก็คือต่อมไพเนียลแกลนค่ะ ซึ่งไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะคะ ความเชื่อมโยงนี้เป็นรูปธรรมที่สุดระหว่างร่างกายฝ่ายจิตวิญญาณกับร่างกายที่เป็น physical คือตัวของเราเองค่ะ เป็นข้อพิสูจน์อย่างเป็นรูปธรรมในความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างทั้งสอง แม้ว่าจะเป็นอวัยวะทางกายภาพ แต่ต่อมไพเนียลนั้นมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งในการทำงานของโลกแห่งจิตวิญญาณ ตามหลักก็คือการมีความหยั่งรู้ต่างๆนี้ คือสาเหตุที่จะทำให้นักคิดเชื่อว่าจิตวิญญาณของเราอยู่ในต่อมไพเนียลแกลน จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะเรียกว่าตาที่สามก็ได้นะคะ หากเราเปิดการมองเห็น เป็นสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจเดิมของเรา และเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งในการค้นพบวิธีการพัฒนา การหยั่งรู้อย่างมีประสิทธิภาพในยุคปัจจุบัน เพื่อให้ได้ทำความเข้าใจในการเชื่อมโยงระหว่างโลกทางกายภาพและโลกแห่งจิตวิญญาณค่ะ จำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าบทบาทของต่อมไพเนียลแกลนนั้น จริงๆแล้วมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่จะช่วยนำทางความซับซ้อนของโลกร่วมสมัยที่มีสติปัญญามากขึ้น ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจกัน การเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมืออันทรงพลังนี้ เพื่อให้เราเข้าใจชีวิตที่สมดุลและเชื่อมโยงกันมากขึ้นค่ะ จริงๆแล้วต่อมไพเนียลแกลนนั้นอยู่ระหว่างจุดตัดสมองทั้งสองซีกค่ะ ระหว่างซีกซ้ายและซีกขวา ซึ่งทำหน้าที่รับผิดชอบในการทำงานต่างกัน สมองซีกซ้ายนั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในความคิดเชิงตรรกะและมีเหตุผล ในขณะที่สมองซีกขวามีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของสัญชาตญาณและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แต่ไม่เพียงช่วยรักษาสมดุลของสมองทั้งสองซีกเท่านั้นนะคะ ยังมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่ใครจะเข้าใจได้ค่ะ ในจุดของไพเนียลแกลน หลายๆคนจะเรียกว่าจักระตาที่สาม สิ่งเหล่านี้ถือเป็นกุญแจที่สำคัญ ที่จะช่วยให้เราได้เข้าใจและพัฒนาความหยั่งรู้ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ความเข้าใจของตัวเองในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นด้วยค่ะ ไม่เพียงแต่จะขยายความรู้ของเราเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราได้ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับแก่นแท้ของตัวเองมากขึ้น และยังช่วยรักษาสมดุลของสมองทั้งสองซีกที่สำคัญนะคะ ยังมีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของควบคุมการนอนหลับ โดยต่อมไพเนียลนั้นมักจะถูกอธิบายว่าเป็นจุดบรรจบระหว่างโลกกายภาพกับโลกจิตวิญญาณของเราค่ะ ต่อมไพเนียลยังถูกมองว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองสิ่งในโลกที่ทำให้เราได้เข้าใจมิติแห่งความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงหลายท่านได้สะท้อนความเชื่อที่ว่า อาจจะเป็นสะพานที่ลึกลับชนิดหนึ่งที่เชื่อมโยงระหว่างประสบการณ์ทางกายภาพของเรากับจิตวิญญาณที่สูงกว่าตัวเรา เมื่อต่อมไพเนียลแกลนถูกกระตุ้นหรือเปิดใช้งานในทางใดทางหนึ่ง ก็จะสามารถเปิดไปสู่ประตูของประสบการณ์ในจิตสำนึกที่ขยายออกไป ทำให้เราได้เข้าใจถึงการรับรู้ที่ลึกซึ้งและสัญชาตญาณที่มากขึ้น ความเข้าใจถึงข้อมูลเชิงลึกและสัญชาตญาณก่อนหน้านี้ นอกเหนือจากการรับรู้ที่เราได้ประสบพบเจอ เรียกว่า clairvoyance หรือการหยั่งรู้ค่ะ เป็นความสามารถพิเศษทางจิต ภาษาอังกฤษว่า psychic ability หลายคนมักจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าเป็นความสามารถในการทำนายอนาคต ในความเป็นจริงแล้วเป็นการตื่นขึ้นของการมองเห็นโลก ตามสัญชาตญาณที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในรูปแบบของการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับลางสังหรณ์และความไวต่อสิ่งแวดล้อมทางกายภาพและจิตวิญญาณมากขึ้น เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ หากจะประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน อาจจะมีลางสังหรณ์หรือว่าฝันบอกเหตุล่วงหน้า โดยการเปิดใช้งานของต่อมไพเนียลแกลนนั้น เราจะต้องรับรู้ถึงพลังอันละเอียดอ่อน ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของชีวิต และรูปแบบที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ ความสามารถนี้เป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่กว้างขึ้น เกี่ยวกับตัวเราเองและโลกรอบตัวค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถพัฒนาและปรับปรุงได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกัน มีเหตุและปัจจัย ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการมีสัญชาตญาณที่หยั่งรู้ ทำให้เรามองเห็นความเชื่อมโยง เมื่อเราติดต่อกับโลกรอบตัวของเราค่ะ เราจะมีความรู้สึกไวขึ้น มีความสามารถที่อยู่เหนือขอบเขต แต่เราต้องมีใจที่เป็นกลางนะคะ ไม่ตัดสิน มันเป็นสิ่งที่เราสามารถพัฒนาและขัดเกลาได้ค่ะ ผ่านการฝึกฝน เช่นการทำสมาธิ และเจริญสติ การสำรวจตัวเองทางจิตวิญญาณในรูปแบบอื่นๆ เพื่อฝึกฝนความลึกซึ้ง ให้เราได้เข้าใจบทบาทของตัวเอง เมื่อเราต้องการเปิดวิสัยทัศน์ของเราไปสู่แง่มุมที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะ ต่อมไพเนียลแกลนจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนทางกายภาพที่เป็นบทบาทสำคัญในการฝึกฝนตนเอง สามารถกระตุ้นจักระตาที่สาม หรือต่อมไพเนียลแกน ให้เกิดการขยายตัวของจิตสำนึก และเสริมสร้างการเชื่อมโยงเรื่องของจิตวิญญาณ และการพัฒนาความหยั่งรู้ผ่านตาที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เกิดเพียงชั่วข้ามคืนนะคะ แต่เราต้องมีการฝึกฝน และเหนือสิ่งอื่นใดคือความอดทนค่ะ การเริ่มต้นนะคะคือ คอยเฝ้าดูความคิดมีสติณปัจจุบัน ให้จิตใจของเรามีความสงบค่ะ หรือจะฝึกโยคะด้วยท่าทางต่างๆได้ค่ะ เช่นท่าเด็ก หรือท่าพระจันทร์เสี้ยว เป็นการส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดไปสู่ต่อมไพเนียลแกลน หากฝึกโยคะเป็นประจำ จะช่วยเป็นการส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับการฝึกลมหายใจ และเชื่อมโยงสู่ร่างกายของเราค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เน้นการหายใจ ให้เตรียมจิตใจและร่างกายให้พร้อม รับกับความเข้าใจในด้านจิตวิญญาณของตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ โดยการทานอาหารที่อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ เช่นผลไม้สีเขียว ผักใบเขียวโกโก้ ที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสามนะคะ แล้วก็มีไอโอดีนด้วยค่ะ ที่สามารถช่วยในการกระตุ้นการทำงานของต่อมไพเนียล ในการทำให้จิตใจสงบขึ้นค่ะ เปิดกว้างสำหรับการรับรู้ทางจิตวิญญาณในโลกปัจจุบัน กลายเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของความรู้สึก พัฒนาต่อสัญชาตญาณ และการรับรู้ทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้ง มีความสำคัญมากเลยนะคะ สำหรับโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และการพัฒนาของเทคโนโลยีและ เอ ไอ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ หากเราไม่กลับเข้ามาหาตัวเอง ชีวิตจะทำให้เราถูกตัดขาดจากแก่นแท้ของตัวเองนะคะ และจะพัฒนาไปสู่ความอ่อนไหวเพิ่มมากขึ้น จากความเครียดความกดดันต่างๆจากภายนอกนะคะ ซึ่งช่วยทำให้เรานำทางความซับซ้อนของชีวิตอันทันสมัยด้วยสติปัญญาที่มากขึ้นค่ะ และความสมดุลในการฝึกฝนตัวเอง ช่วยให้เราได้ปรับตัวเข้ากับสัญชาตญาณที่ลึกซึ้งและความละเอียดของสภาพแวดล้อมรอบตัวของเราจริงๆ เราจะมีการรับรู้ความตั้งใจของผู้อื่นอย่างละเอียดยิ่งขึ้น ความสามารถในการตัดสินใจของเราจะสอดคล้องกับเหตุการณ์ และความปรารถนาในความต้องการที่แท้จริงของเราเท่านั้นค่ะ การเชื่อมต่อภายในนี้ให้เราเป็นผู้ที่มีสติมากขึ้น และเข้าใจโลกมากขึ้น สามารถอยู่ได้กับทุกสถานการณ์อย่างเข้าใจ ไม่ตัดสิน และไว้วางใจในสัญชาตญาณของตัวเองค่ะ ในความหยั่งรู้นี้ เราจะมีพลังในตัวเอง และนำไปสู่การพัฒนาอย่างสมเหตุสมผลในการดำรงชีวิตของเราค่ะ หากคลิปนี้มีเนื้อหาน่าสนใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือส่งต่อความรู้ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ